สวัสดีครับ ผมนายมนต์สิทธิ์ เชื้อมด วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเมืองศรีสัชนาลัยไปฟังกันเลยครับ ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ปรากฏหลักฐานทางพงศาวดารจีนสมัยราชวงศ์สุง ราว พ.ศ. 1503 ถึง 1607 ได้บันทึกชื่อแคว้นแคว้นหนึ่งเรียกตามสำเนียงจีนว่า เฉินหลิง และพงศาวดารโยนกได้กล่าวถึงพระเจ้าไชยสิริได้รีผลอพยพมาจากนครชัยปราการ หนีพวกมอญและไทใหญ่ลงมาทางใต้ถึงแดนเฉลียงและเฉินเหลียง เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นชื่อเมืองเฉินเหลียง ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย ตั้งขึ้นราว พ.ศ. ใดไม่ทราบแน่ชัด เพราะไม่ทราบปรากฏหลักฐานใดๆ ดินแดนราบลุ่มแม่น้ำยมและที่ลาดเชิงเขาพระศรีเขาใหญ่ เขาสุวรรณคีรี เขาพนมเพลิงเป็นพื้นที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน เนื่องจากมีแม่น้ำและภูเขาเป็นปราการล้อมรอบ แต่ความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำยมและคลองเล็กคลองน้อยที่ไหลเชี่ยวโยงในพื้นที่ดังกล่าว จึงทำให้มีชุมชนก่อตัวขึ้นบริเวณนี้ตลอดมา มีหลักฐานเอกสารในโบราณของไทยและจีน ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ได้กล่าวถึงเมืองโบราณแห่งหนึ่งอยู่ระหว่างบริเวณเมืองสุโขทัย โดยเอกสารจีนโบราณราชวงศ์ซุง เรียกเมืองเฉินเหลียง พงศาวดารโบราณเรียกว่า ก่อนช่วงเวลาที่พ่อขุนศรีอินทรทิตย์จะเป็นกษัตริย์ปกครองสุโขทัยนั้นมีเหตุการณ์ที่ปรากฏในศิลาจารึก ตำนานและพงศาวดาร ยืนยันว่าปรากฏมีเมืองโบราณสองเมือง ในลุ่มแม่น้ำยมอยู่ก่อนแล้ว คือเมืองสุโขทัยกับเมืองเฉินหลิง พระมหากษัตริย์ไทยองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีนาวน้ำถม ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์ผาเมือง เคยเป็นเจ้าเมืองเฉลียงก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ที่สุโขทัย เมื่อพ่อขุนศรีนาวน้ำถมสิ้นพระชนม์ ขอบสมาสโคลงลำพงใช้กำลังยึดทั้งเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนผาเมือง โอรสพ่อขุนศรีน้ำถมร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวได้ถือเมืองทั้งสองกลับมาได้จนในที่สุดพ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาเป็นมหากษัตริย์ปกครองสุโขทัย โดยมีพระราชนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ต่อมาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้ส่งราชโอรสองค์ใหญ่ของพระองค์ คือพ่อขุนบ้านเมืองไปครองเมืองศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนบานเมืองขึ้นครองราชย์ที่สุโขทัยแล้วพ่อขุนรามคำแหงจึงได้ปกครองเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งน่าจะเป็นที่มาของคำว่า เมืองลูกหลวง เมืองศรีสัชนาลัยคงดำรงความเป็นเมืองลูกหลวงของสุโขทัยต่อมาอีกหลายชั่วกษัตริย์แม้เมืองสุโขทัยตกอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยาในช่วงต้นๆ ของการเสียอิสรภาพเชื้อพระวงศ์ผู้สูงศักดิ์แห่งราชวงศ์พระร่วมก็คงได้รับเกียรติปกครองดูแลเมืองศรีสัชนาลัยอยู่ตามเดิมจนมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนามแห่งกรุงศรีอยุธยา เมืองนี้กลายเป็นสมรภูมิการรบครั้งสำคัญ และเป็นเมืองรับศึกระหว่างสมเด็จพระบรมไตรโลกนามแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าติโลกนามแห่งเชียงใหม่ พระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาม ซึ่งถือเป็นชั้นแยยมของวรรณคดีคือ ลิลิตญวนพาย ผลอันสำคัญหลังศึกญวนพาย คือเมืองศรีสัชนาลัยตกอยู่ในการควบคุมของอยุธยาอย่างจริงจัง ต่อมาในราวปี พุทธศักราช 2000 ราชอาณาจักรสุโขทัย เสื่อมอำนาจลง และกรุงศรีอยุธยาได้เป็นราชธานีของไทย เมืองศรีสัชนาลัยลดความสำคัญลงมีสถานะเป็นเพียงเมืองกั้นระหว่างกรุงศรีอยุธยากับล้านนา ร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเมืองศรีสัชนาลัยที่สำคัญได้แก่แหล่งโบราณสถาน ประเทศศาสนสถาน และเตาเผาเครื่องถ้วยชามสังคโลก ศาสนสถานมีโครงสร้างเป็นศิลาแลงที่ตัดมาจากศิลาแลงธรรมชาตินอกเมือง ฉาบผิวนอกและปั้นแต่งลวดลายด้วยปูนบางแห่งตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรม สำหรับอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาเตาทุเรียงมีอยู่จำนวนมากกว่า 3,000 แหล่ง โครงสร้างของเตาเป็นทั้งอิฐและดินธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีแหล่งสาธารณูปโภค เช่น คลอง สระน้ำ บ่อน้ำ คูน้ำ เป็นต้น ชนกลุ่มแรกๆของการก่อตั้งอำเภอศรีสัชนาลัยในปัจจุบันมีสองกลุ่ม คือ ชาวไทยล้านนา และชาวไทยสยาม ที่พบในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย 2. ชาวไทยล้านนาอาศัยอยู่บริเวณตอนบนของศรีสัชนาลัย เช่น ตำบลบ้านตึ้ง ตำบลแม่สิน ตำบลแม่สำ บางหมู่บ้านเป็นชาวไทยเชื้อสายล้านนา พูดสำเนียงไทยเหนือ น่าจะอพยพมาจากทางเหนือ กลุ่มเดียวกับคนอำเภอลับแล อุตรดิตถ์ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ติดๆกัน ส่วนตำบลแม่สิน น่าจะอพยพมาจากทางจังหวัดแพร่ และต่อมาได้มีคนเชื้อสายอื่นๆมาอาศัยด้วยเช่นกัน เช่น เชื้อสายลาว ไทยพวน จีน และชาวไทยภูเขา ตำนานได้กล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งอดีตมีชายแก่คนหนึ่งได้เดินทางเข้ามาถึง บ้านแห่งนี้ บ้านตึ้งในปัจจุบัน เมื่อครั้งหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีชื่อบ้าน โดยมุ่งหน้าไปตั้งหลักฐานทำมา ในที่สุด คำว่า ตึ้ง มีความหมายว่า ที่สุดแล้ว เช่น อร่อยที่สุด บ้านที่สุด ดีที่สุด ประชาชนจึงเรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่า บ้านตึ้ง ในที่สุดและใช้อยู่จนปัจจุบัน คำว่า เมืองดง ปรากฏในเอกสารจดหมายเหตุ พ.ศ. 2428 ใบบอกเมืองสวรรคโลก จ.ศ. 1247 แสดงว่าเมืองดงคงจะได้รับการยกฐานะชุมชนบริเวณบ้านตึ้งขึ้นเป็นเมือง ตำแหน่งเจ้าเมืองมียศเป็นที่พระเมืองดง ขึ้นอยู่ในความปกครองของเมืองสวรรคโลก ชื่อเมืองดงมีความเป็นมาดังนี้ พ.ศ. 2003 ถึง 2007 เป็นที่ตั้งกองกำลังควบคุมเมืองเฉลียง หรือศรีสัชนาลัย หรือเฉียง ชื่อของเจ้าหมื่นดง เจ้านครลำปาง ต่อมาเมื่อ พ.ศ. 2441 บ้านตึ้งได้ตั้งเป็นที่ว่าการอำเภอครั้งแรก ตั้งอยู่ที่บ้านปลายนา หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านตึ้งในปัจจุบัน เดิมชื่ออำเภอดง อยู่ห่างไปทางทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอปัจจุบันประมาณ 12 กิโลเมตร โดยมีนายอำเภอสองคน คือ คนที่หนึ่งชื่อพระเมืองดง เนื่องจากบริเวณที่ตั้งของอำเภอเป็นที่ราบและมีภูเขาล้อมรอบเป็นรูปวงกลมคล้ายรูปกระดงจึงได้ตั้งชื่อว่า ชัยชนะของอยุธยาในศึกครั้งนี้ก่อให้เกิดวรรณคดีเฉลิม